ปลาค่อครับปลาค่อ
เห็นตัวเล็กอยู่ตอนนี้ โอ้ ดูดู
เดี๋ยวครับ โอ้โอ้โอ้นี่ปลาไหนวะ ครับเบิ้งครับ
ว้าปลาน้อย
เฮ้ยเบิ้งดูตัว โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องFC ทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้ผมบ่าวอีสานล่าเงินวอนกับทีมงานครับมื้อนี้พากันมาหาอยู่หากิน หาจับปูจับปลา คือเก่าครับพี่น้องหมายเก่าหนองเก่าเฮานี่แหละครับ ว่าสิมาเอาปลาไปเฮ็ดปลาร้าเดี๋ยวปีนี้เฮาสิมาเอาอีกว่ามันสิมีปลาบ่ เดี๋ยวตามผมไปเบิ่งนะครับตอนนี้ บ่าวอีกับบ่าวมืดก็ลงไปเอากุ้งถ้าสิเอากุ้งมาเฮ็ดกินกันก่อนแล้วค่อยจึงสิหาปลาเดี๋ยวตามไปเบิ่งนะครับโอเคครับตามผมไปเบิ่งเลย กี่บ่าวอีกับบ่าวมืดก็ลงไป เอา ได้พอได้กินก่อนเนาะครับเอามาเฮ็ดกินข้าวก่อนเฮาสิก้อยกุ้งกินก่อนแซ่บๆ
ก็เอาทุกเกือบทุกอาทิตย์เลย
พอได้กินเฮามื้อนี้กินก้อยกุ้งก่อนเฮา บ่ได้กินเต้นสดจักเทื่อเว้ยมีแต่
เอาไปกับข้าวโลกโลก
ไปก็ไปฮอดห้องก็ตายแล้วเว้ย มื้อนี้มากินสดๆเฮา แน่นอน
จาง
จางขาดสมอย่ามือหนักเลยเด้อ กินบ่ได้บ่ไหวเด้
เป็นไงชูรสเท่าไหร่
ข้าน้องเลยเฮามื้อนี้
ชูรสเท่าไหร่เป็นไง
ขาดสมเลยที่น้ำปลาลูกขวด
ถึงฮอดเชฟบัดนี้ เชฟมืด เชฟมืด สุดยอดเอาชิมก่อนบัดนี้ โอ้ยทั้งกินทั้งถิ่มเว้ยบักนี้แหม
ใส่ถุงสร้างคนไทยถูกลงอยู่ที่บ้าน
บ่ผิดว่ะ
โอ้โหผิดอีกอะ
เอาไปเนี่ย รวยมา
พูดไปสาดเพิ่นเฮา แน่นอนนะ
ไปสาดเด้บ่แม่นสาดเด้ลงเด้
สาดทิ่มลงกันบ่เตียบ่ไหวเด้ โอ้ยหยิบกินดีๆได้เพิ่นดีไหม ทั้งกินทั้งถิ่มเว้ยเห็นว่าไรก็ได้
เปิดมันคนเลย
เดี๋ยวเราบาดนี่เปิดกุ้ง
เผ็ดดีแท้บัด
เอ้าผัดเผ็ดนก
เผ็ดแล้วเผ็ดแล้ว
นี่ผัดเผ็ดนกเป็ดครับโอ้ย
เอาเข้ามาเอา
นะกินข้าวบาดนี้เฮา
พักพึก
ก้อยตัวนี้
ใส่บ่หัน มกมัมมกหม่ำมกหม่ำ
มกมัมโอ้ยมกมัม <laughs> เงินมกมัมมา
เอ้าบ่เอาลงที่ห้วยดิ ห้วย ลงเงินเลื่อนเหรอเว้ย
เอาเฮ็ดบ่แล้วเนาะขามึงเนี่ยน่ะ พอกันพอกัน
อ่า
ว้าย
มาครับกินข้าวร่วมกันบาทนี่
บ่ได้กินตัวใส่เฮียกินแต่ตัวเขา
โอ้ บ่ได้กินข้าวน้องจากเทื่อมื้อนี้มากินข้าวน้องเฮา
เสียงยังวะ
เอารัดกันครับ โอ้พี่ออกมาพี่เร็ว มันพุดออกมาพี่เร็ว
เสียงยัง
โอ้ย โอ้สุดไปบักแห้งเลย
ได้ไป
ขึ้นไปนะหาตัวพุ่นละ
ฮะ
มืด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 มาทางนี้ดู ตำมือกูยากูงมมือเดียว เนี่ย
สอดข้าง
ฮะ
ว่าบ่สอดข้างว่าข้างโอ้ยมีสองตัววะที่เปิดปากถุงซะเลย ว่ามันพันอยู่เลย มาเลยปะไหนมาคู่กันเลย
นี่ไงดิไอ้โอ้นี่ครับไปพุ่นแล้วเออนี่แหละเดี๋ยวมาเจอใส่นี่
เนี่ย
พี่น้ำอี
ไม่ได้เบิดแล้ว
อันนี้นั่น
โอ้ปลาตะเพียนตัวนี้เห็นบ่
เออนี่แหละตัวรุ่นนี้แหละมีตัวรุ่นนี้แหละ
ปลาตะเพียนเราเฮ็ดสมหญิงครับ
เออ รุ่นนี้คือ
อู้แมงอันนี้เขานะ
มันไปแห้งเลยใส่กบเห็นแล้วติกบอ่ะ
อู้มีตัวนึง
เนาะ อยู่แล้วอยู่แล้ว นี่
คุณตัวนึง เป็นมูเป็นมู
เออมันเป็นอยู่เป็นหมู ป่านี่
มันก็ตัวตรงก็โอ้มันก็ให้ก็
ใครก็อยู่พุ่นอยู่ เออนั่นโอ้ เราเบายี เออรุ่นนี้แหละ
ตัวครับนี่นะเว้ย
ฮะ
ก็มีตะกี้ก็มีแต่สำนี้แหละ
มีตุ่ม
ได้สองตัว
มันเป็นปากถุงเปลือกมัน เอาไปใช้เบิดปัจจุบัน
ใส่ของอี ใส่ของอีมันนึงนี่ อัน นั่นเลย
<laughs>
ที่กูที่ล่มแล้วนี่
มันอยู่เป็นหมู่เนาะป่านี้เนาะ
ฟังมันนี่มันอยู่มุงอ่ะ
เอามาลุ้นกันต่อฮะ
ยังก็ทุบง้อดิทุบง้อดิ
ลุ้นกันต่อ
คงงอ
พงงอพงงอภาษาเกาหลี มัน
คงงอน
คือมาหม่องเก่าเด้ ป่านี่
อ๋อ อ๋อเด้
มันยังผงอีหยังวะอี
ว่ามันเป็นเสียง
เพียง
กลางมัน
ที่มันนั่น
นี่ตัวตรงนี้นี่ตัว ได้สองตัวแล้วมึง
ที่มันมูนี่แหละ
เดี๋ยวว่ามันสิไหลออก
เอานี่มาใส่นี่ก็ดีนะ
ปักนี่พอดีเลยนะ
หัดอยู่
เห็นปะ
ที่บอกนี่มันไปแล้วอะไร
โอ้นั่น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 มาพี่เรา
เฮ้ย รับเป็นไง
มาพี่เรามาพี่เราพี่เรา มาพี่มาพี่พี่
ไม่บ่โอ้บักนี่ซ้ำขวด
ยังเลย เลย
ขวดพุ่นแล้ว
พี่พี่พี่ต้องเขารัดพี่มืด เขารัดพี่เขารัดพี่
ขวดไหม
เขารัดไปเขารัดไปอีดักอยู่
ใครละใครละใครละ มันลงกลางน้ำเหรอ
โอ้ลงมีแต่ดีเพื่อฟังแหละ พอปะคอครับปะคอ
ตัวน้อยตัวน้อย
โอ้มันไปพุ่นแล้วบ่เนาะบาดนี้ เออเสด็จไปไกลแล้ว
งุ้มกันจังวะ
โอ้มันไปบ่ไกลหรอกปลามัน
เอาไว้เด้อ
3-4 เมตร ย่างสิไล่
เบิ่งครับเบิ่ง
ขอเลย
ตัวเขานั่นแหละเขาอยู่รัดเขานี่
โอ้ยันเสด็จไปไกลเติบแล้ว
รถดับควนงุ่มๆอยู่นี่
ปลาโอ้หลุดมือใจหา
<laughs> ระวังตาเด้อเข้าไป
เดี๋ยวน้องต่ำทองลูก ยังวะ
ยังไงวะไปบอก
เสด็จไปไกลแล้วโอ้นี่ครับได้แล้วเบาอีก
เอาลองดูนะมันเลย
ได้แล้ว
เพราะว่ามันแม่นอยู่เด้ไปเอาไปยังฮะ ไปได้สิ
มวนปลาคอดอก
ที่ต้องปลาคอ
แต่ว่า
คิดว่ามันต่ำแต่มันต่ำขวดดิแต่ว่า ผมอยากมันปานนั้นอยู่
โอ้นี่ครับได้แล้ว บ่ว่ามันตัวใหญ่กว่านี่
แต่ว่าตัวใหญ่มันไปแห้ง
ตัวใหญ่กว่านี่ตัวใหญ่กว่านี่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เส้นก็ได้ไปเลื่อนไปเรื่อยครับ
เขานั่นเอา เขารัดกัน
เขารัดกันยังไง
เอาหามาเลยอีกเลย
เดี๋ยวเบิ่งกันครับเดี๋ยวที่เขารัดกันครับพ่อปลาคอ พ่อปลาคอโอ้
ไปหมดแล้ว
ตีนบักมือตีทั้งใต้นี่
นั่น
โอ้กูว่ามันปลา
ไปหมดแล้ว ว้า ว้า เป็นยังหล่นแขนไปหมดแล้ว สามตัว
โอ้ กูว่ามันถือแล้ว
ต้องมีรู้
เอาขาเงี้ยขางมขึ้นมาไปยัง
ถือมาน้ำได้แต่แกงเนี่ยถ้าจะลง
ถือแล้วเนาะบ้าติ
สีสมๆเนาะมาน้ำเนาะ
ถือทั้งนี้ติ เอิกเป็นยังกูว่า
โอ้ตามตากู
ปลาติ โอ้โดดตำตาว่ามืดเลยวะ มืดไร
โอ้ปากกา
เอาปากกาติ
ปากกานี่ปากกาเหรอ
โอ้ไปทางไหนแล้วเนาะตัวนั้น ปลาคอที่เป็นปลาคอล่ะ
ควาน
เสด็จไปยังสั้น
ปากกาหน่อย
ฮะ
โอ้เอาเนี่ย ตัวยังหุ้ง
มันทาง โอ้ยเอาปากกา เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ
เกี่ยวนี่ บ่โดดออก
เดี๋ยวครับ บ่โดดดอก
ห่วยแน่เนี่ย
บ่โดดดอก เดี๋ยวมันก็สงบ
เนี่ยแน่นอนตกน้ำหมดเลยก็มีสงบหมด
ป่าเอ้ยมันเกิดบ้าคักบ้าเนี่ยเนาะ
โอ้กูจับถึงกระหางแล้ว
งุ้มเบิ้ง
<laughs> มันได้แล้ว
หางเลย
กดเหลืองครับตัว
กูจับถึงกระหางมันเนาะ
แน่นอนฮะ
มันก็บอกไว้ว่าใส่มันเอาจับหาง
เอาไป
หัวจับอยู่
เพิ่นต่อไปเฮา ลาปลาคอ คอโตแต่บ่ได้
โอ้ยเกือบดิ
มันซ้ำแขนอยู่
ปลาคอครับปลาคอ
เห็นตัวได้กี่ตอนนี้
โอ้ไปแล้ว โอ้โดมโด
โอ้ โหบ่อยู่
หน้าที่ลูกหัวเท่าละน้อยเว้ย
พี่ไผออกมาพี่
บักไงวะ
ไผมาพี่
ออกมาเต็มมือผมเลย ฮะ กลับมาหุ่มนี่
สิเป็นตัวรุ่นบักอีบ่ได้ว่างั้นล่ะ
โอ้
เดี๋ยวมันเข้าเดี๋ยวมันเข้ากันละ
เดี๋ยวมันขึ้นวะ จงหามันขึ้น
เขาต้องไล่มันแล้ว
เขาขวนอยู่นี่แล้วมันขึ้นเอง
ขึ้นบ่พอแล้วมันมุดน้ำ
ไปเสนอไปไกลแล้ว
บอยที่นี่ละ มันไปบ่อยดอก
ได้ครับไม่ตีหัวลง
มันน่าสิ อยู่น้ำห้อยตีนแล้วล่ะบาดนี้
น่าสิหาไม่ตีหัวลงหนึ่ง
โอ้ยช็อตเด็ด
ไป
โอ้มันกินข้าวมันมา กินข้าวมันมากินข้าวตุ่มเลย
ไปไกลอยู่ดิ
ไป
พุ่นไปไกล ฟังผมไปไกล
เดี๋ยวอยู่กลาง
มันจะอยู่กลางหรอ เหยียบเบิ้งเหยียบเบิ้ง
นี่แล้วบนนี่
ตัวเก่านี่ละหรือมันหลายตัวประจัก
ไปแล้วไปแล้ว ฮะบักนี่ยังเย็บ เฮ้ย
พี่
โอ้ยนี่ดิ
มันไปนี่
บ่หังเอามือเอามือ
มือไงเบิ้งมือไผพี่
ไผ่มันดิ
คือว่ามันไผ่ตี
บ่นี่มันไผ่ออกมานี่มันนี่
มันไปทางปุ่นเราหนึ่ง
เออมันไผ่ออกมานี่ห้อยไผ่อยู่นี่
เดี๋ยวกูจะเหยียบเบิ้งอยู่ตรงกลาง
นี่ดีตัวนี้ แหงมาไกลแหงหลายตัว ปะ
เขาบ่เขาไล่มันไปเรื่อยนะมันไปขอนเรื่อย
มันหมุนกี่ต้นฮะ
ยังมันหมุนละเขาสิหาเหยียบเบิ้งอยู่นี่
มันขึ้นข้างหลังมันเลย
ตอนที่จับได้มัดที่ตัวมาเลย
เออตัวบักไงเนาะทบเข้าหุ่น มันออกมากลางเลยแหละอีได้ ปีนั้น
นั่นบัด
เออ นั่นโอ้ หอยติ หอยแม่งเอ้ยกลัวมันเหยียบหัวปลาคอ
ไม่ค่อยเกลียด
โอ้ไปยังไปต่อเฮา พอปลาคอหลายตัวแล้วครับแต่เอาบ่อยู่ครับ
ได้ตัวนี้คันได้ปลาตัวนี้ก็ตั้งหัวเลยเหรอ จุ่ม
จุ่มเลย เสียดายเนาะ บ่ได้เกลือไปเฮา คอครับ คอเกาหลี บ่รู้ว่าไปเสียแล้วพะนะวะ
ก็บ่แม่นหามึงเอ้ย โอ้ยกูสิไม่ฟาดไปว่า
ไปยังไง
บ่แม่นบ่แม่นหามึงเอ้ย
โอ้ย หลอกตะกันไป
ตัวกันเนาะ
กูจะเสียบมึงนะ
หลอกตะกันหลอกตะกัน อีกคนนี้ด้วย เขาพงนี่ ไปสิลัดทางนี้ได้
มันบ่อยู่ไหนมันบ่อยู่ลึกๆในป่าเนาะมันอยู่ เขา
เอาแต่ปรากฏอีกแล้ว เราอยู่ได้ปรากฏอีกแล้ว โอ้ตัวปรากฏครับซ้อน ตัวปรากฏแห้งมึงดู แต่ละตัว หักเงียงมันอยู่ มึงครับตัวปรากฏ
พูดว่า
เสียงมัน
มันบ่มีปลารถทหารคือบ้านเฮาเนาะ
รถทหารแบบนี้
<laughs> ปลารถทหารแบบไหน
ประหลาด
ประหลาด
ปลากระทิง
ปลากระทิงอ่ะภาษากลาง
ปลารถทหาร มันใส่ร้ายทหารเนาะ
ลุ้นกันต่อไปครับ
เอาขึ้นจากน้ำมันด้วยตัวนี้
หมุนมันหมุนด้วย
เฮ้ยบุญครับโอ้ปรากฏมาตัวนี้
ยังไม่เห็นอยู่
ตัวนี้ ยอดเลย ปรากฏไลายครับน้องนี่
หมุนหมุนครับ
พี่เส
คำเริ่มคำเริ่มยุ่งได้บ่
นี่ กัดข้างกูโผล่ไปแล้วนี่ยุง เบิ่งครับเบิ่งปรากฏตัวนี้เอาอี ขึ้นมาจากน้ำ ปรากฏหรือเปล่าปลาดุกเลยนี่ ตัวใหญ่งามเนี่ย
กดเรือ
กดเดืองครับ เบิ่งครับพี่น้อง ตัวปรากฏเลยโอ้ฮะกูเหยียบ <laughs> เหยียบไป ไอ้นี่ตกใจว่ามันปลา ตัวนี้ โอ้ยยุง เป็นไงครับ
โอ้โหเข้าใจ
มันคนนี้ แซงหลัง
นี่ผง
มันอยู่ลึก
นี่ผงนี่เต็ม ครับวิธีหาปลา
หมุนสนัน
โอ้ย โอ้นี่
ดัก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 
นกเป็ดนกเป็ดนกเป็ดเห็นตัวแล้ว
เด้
มันมืดมืดมืดเขาเนี่ย
เอ๊ะ
เฮ้ยเลยเลยเลย ยูซื้อยูซื้อยูซื้อ
โอ้ยเห็นแล้ว
ยูซื้อ
เห็นนกบ่ครับเห็นบ่ครับ
ยูซื้อยูซื้อ
เห็นบ่ครับเดี๋ยวมามือที่เอานกเป็ดครับมา
มุดใจแมงเลย
มุดดิ
มุดละมุดละ
น้ำแล้ว
มาทางเขาเนี่ย
ไก่ดิ
มุดออกมาพี่บ่
ออกกูแล้วไปหาทำอะไรกัน
กันไปทั้งหมดอยู่ตรง
มาทั้งพี่มาทั้งพี่
พี่เห็นหัวมาทางคุณเตะ
หัวมันไฟจะเจอมั้งพี่
เตะ ยีโพใส่เนาะบ่านี่ พ่อนกเป็ดครับเอาบ่ได้
เอาบ่ได้มัน
มันยังมันมืดครับ
คนมันหลายคนพร้อม
เอา
แล้วบุงมันบ่นั่นพร้อม บุงมันน้อยบ่ละบ่ละ ต้องบุงน้อยๆเพราะ บางคนได้
อยู่แล้วติ เบิ่งครับเบิ่งครับ โอ้ย ว่ามันนกเป็ด ออกมุดโอ้มุดน้ำโดนบ่วะ
โดนแล้ว
เติบแล้ว
เตี้ย
30 นาทีแล้ว
เติบแล้วอยู่ได้
ป๊าดมุดโดนบัดนี้ติมันนกเป็ด เงียบแท้
ป่า รถเตะ เนาะ
เฮ้ยเบิ่งดูตัว โอ้งามเนี่ย โอ้มันก็หลายครับ
ปลามันอยู่จังซี่เนาะ
บ่ใส่กระชังรถ
ได้อยู่ตรงนี้ได้3-4ตัวเด่น ตัวครับ
นี่ครับมาหาป่างมป่าครับ ครับผมตอนนี้ก็พากันขึ้นมาจากหนองเนาะครับ ขึ้นมาแล้วล้างเนื้อล้างตัวแล้วน้องคาถาอยู่นี่ผมย่างเมารถ เพื่อที่จะไปรับน้อง ครับสำหรับคลิปนี้เนาะมาพากันมาหางมปลากินข้าวปลากินข้าวทงครับ มาหาจับปลา กับพ่อได้ครับเดี๋ยวจังใดก็ ฝากติดตาม ว่าคลิปหน้าเฮาสิไปเฮ็ดอิหยังกัน เฮาสิไป หาปูหาปลาอยู่ไสนะครับ โอเคครับจังใดก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ